ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัว ผู้สูงอายุจัดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ อันเนื่องมาจากความเสื่อมตามธรรมชาติของร่างกาย และโรคเรื้อรังสูงกว่ากลุ่มอื่นๆ ส่งผลต่อสภาพจิตใจของผู้สูงอายุอย่างมาก ก่อให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกในทางลบหลายประการ จำเป็นต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัว ชุมชน ลูกหลาน รวมทั้งผู้ที่มีหน้าที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ เพื่อจะทำให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี โรคเรื้อรังและกลุ่มอาการที่พบบ่อยสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุ เป็นรายวิชาหนึ่งในหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุในยุคดิจิทัล ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรังและกลุ่มอาการที่พบบ่อยได้ ซึ่งมักมีภาวะพึ่งพิงและช่วยตัวเองในการทำกิจวัตรประจำวันได้น้อยลง เช่น โรคความดันเลือดสูง เบาหวาน ข้อเข่าเสื่อม เป็นต้น จะส่งผลดีต่อการให้การดูแลผู้สูงอายุที่มีความเจ็บป่วยและต้องพึ่งพิงผู้อื่นให้มีสุขภาพดี ปลอดภัย และมีอายุยืนยาวนานเท่าที่จะเป็นไปได้ ดำเนินการสอนโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อารี ชีวเกษมสุข อาจารย์ประจำสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เปรมฤทัยน้อยหมื่นวัย อาจารย์ประจำสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เนื้อหาแบ่งออกเป็น สิบห้า บทเรียน บทที่หนึ่ง การดูแลผู้สูงอายุโรคความดันเลือดสูง บทที่สอง การดูแลผู้สูงอายุโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ บทที่สาม การดูแลผู้สูงอายุโรคเบาหวาน บทที่สี่ การดูแลผู้สูงอายุโรคติดเชื้อ บทที่ห้า การดูแลผู้สูงอายุที่เป็นโรคมะเร็ง บทที่หก โรคหลอดเลือดสมอง การป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง และการดูแลผู้สูงอายุที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง บทที่เจ็ด ภาวะสมองเสื่อม การป้องกันภาวะสมองเสื่อม และการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม บทที่แปด ภาวะข้อเข่าเสื่อม การป้องกันภาวะข้อเข่าเสื่อม และการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อม และภาวะเสี่ยงต่อการหกล้ม บทที่เก้า ภาวะสับสนเฉียบพลันและนอนไม่หลับ การป้องกันและการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสับสนเฉียบพลันและนอนไม่หลับ บทที่สิบ โรคตาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ การป้องกันโรคตาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ และการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาการมองเห็น บทที่ สิบเอ็ด โรคหูที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ การป้องกันโรคหูที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ และการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาการได้ยิน บทที่ สิบสอง การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะทุพโภชนาการ บทที่ สิบสาม การดูแลผู้สูงอายุที่มีผิวหนังแห้งและภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ บทที่ สิบสี่ การปฏิบัติการประเมินและการดูแลเบื้องต้นผู้สูงอายุที่เป็นโรคความดันเลือดสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคเบาหวาน โรคติดเชื้อ และโรคมะเร็ง บทที่ สิบห้า การปฏิบัติการสังเกตอาการของภาวะสมองเสื่อม ภาวะข้อเข่าเสื่อม และการป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุ พบกับรายวิชาโรคเรื้อรังและกลุ่มอาการที่พบบ่อยสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุ และเรียนต่อในรายวิชาอื่นๆของหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุในยุคดิจิทัล หรือดูลิงก์แนะนำหลักสูตรได้เลยค่ะ